ครั้ง พอได้หาแนวอ้างให้สาวนางเอาเป็นครู ตามฮีตของของพ่อตู่เพิ่นขานไปแห่แห่ซ้าย นาคเอ๋ย เจ้ามาคือคุณคำแท่นอกคำลูกหลาพอ น้ำห้อยนอพระพุทธเจ้าออกคุณท่านมายกย่อ กุศลหลายครั้งกระดอแท่นคุณพ่อผู้บิดา ทั้งบรรดาตายายผู้ใส่ใจดูแลเจ้า ให้เจ้าเอาใจตั้งทางธรรมมานำสู่เด้อครับเด้อตอบแทนคุณผู้เพิ่นเลี้ยงแล่งเศร้าให้มันเพียร ให้หำเย็นเอาถอนคำสอนพุทโธกล่าวยางน้ำห้อยพระพุทธเจ้ากุศลสิเข้ามาใส่กิ้มซะแล้ว นาคเอ๋ย ครับพี่น้องครับมื้อนี้แม่เอ็มอ่อนพร้อมด้วยพ่อสมทวินเพิ่นได้จัดงานบวชลูกไส้หลาครับนั่นก็คือบวชนาคเตินเอาพี่น้องผู้ใดมีหมอนมีการมีซองนะครับสิได้ร่วมกองบุญกองบวชกับทางคณะเจ้าภาพในสำหรับช่วงนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญกันแล้วกันครับหลังจากนั้นกินข้าวกินปลาน้ำกันสเกินเดอร์พี่น้องบ้านเฮาผู้เมาเอาบุญนะครับหลังจากนั้นแล้วสิทำพิธีบายสีสู่ขวัญนาคสู่ขวัญนาคแล้วก็สิได้แห่นาคไปบวชอยู่บ้านพระคือของเฮานี่แหละพี่น้องครับเอาตอนนี้ทางด้านของพระพามนนชยนันท์นะครับเพิ่นกะเดินทางมาหอดจอดถึงแล้วเรียนเชิญพระพามได้ทำพิธีบายสีสู่ขวัญนาคครับ
กลับมาแล้วเหรอ
ชำรุดแล้วไงก็เลยกลับมา
นึกว่าลงไปแล้ว ลานานมากเลย
พร้อมแล้วเนาะ
อ๋อ
สู้ขวัญละ
เอาพอนี่พนมมือขึ้นเด้อวันนี้เด้อพอพังก็พร้อมแล้วพิธีนาคก็มาพร้อมแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสีทีภาพรบวรเวนดิเศษอาดิเลเตโชชัยตุภามังชัยมังคลา มหามงคลตกแต่งดีเลิศแล้วผ้าขวัญเกี่ยวยกย่อมาพร้อมทางเสนาและอมาตย์ทั้งนักปราชญ์ผู้แลโลหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพำพร้อมเอิ่นเอาขวัญเจ้านาคเจ้าจังได้พัดภาคออกจากห้องเคหา จังได้ลาบิดามารดาออกไปบวชสร้างผนวดในพระศาสนา ก่อนขาก็ให้มาลีลาลาลีลาลาลาลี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 ลา
บุ้ยอะไรมันคือเขาไปล้มบ้านบอลแทน
กูควายมึงกำไง
ทำไม่อย่างคอย
เว้าบ่ม่วนควันแขนให้มาลีลาลาลีลายทั้งแขนขวาแขนซ้ายให้มาตุมมาโฮม ว่ามายื้อควรเนื้อ
พี่น้องสู้ขวัญนาคแล้ว วันนี้ก็จะได้แห่นาคไปบวชที่วัดบ้านของเฮา มาเด้อพี่น้องเข้าบ้านพระคือพี่น้อง ชาติตำบลพระลับ มาร่วมสืบสานประเพณีบุญบวชนาคกับลูกหลานทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ในช่วงนี้ครับ ขอเป็นน้องโตลิศกิติการน้องคำแค้นนันทผู้พาพี่น้องร่วมสืบสานประเพณีบุญบวชนาคครับ
เอาลูกเด้อพยาบาลหมูลูกขึ้นฟ้อนเด้อ
เอามาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เป็นบางอ่อนยางออกหน้าเป็นบุญคักเดือลาในนามที่เจ้าสาวแม่ถือผ้าไตรเดินนำขบวนกองยาวพี่น้องหมู่เฮาหอบเอินขวัญสังนาก่อนละพี่น้องหมู่เฮาหอบเอินขวัญสังนา ก่อนละ บวชเป็นพระอย่าได้ห่วงหาเด้อแฟนขอบวชทดแทนคุณบิดามารดา3 เดือนเด้อนางให้คอยทางไอ้สิกลับมา
กอดหมอนตั้งหน้าแทนไอไปก่อนคนดี กอดหมอนตั้งหน้าแทนไอไปก่อนคน ดี
อายขอกล่าวเว้าฟังเด้อสานาสิสั่งยับมานั่งไกลไกลฟังความอายที่สั่งความ หากให้ไปอยู่กับเอาโอพระธรรมเป็นที่พึ่งให้บุญถึงแก่เจ้าหาผ้าเก่ามาสู่งานขอบคุณครับ เรื่องของสองเฮานั้นจังขึ้นอ่านเมื่อกินดองให้เจ้าของของชาย ออกพรรษา จังมา เว้า ขอบคุณสำหรั ใจจากการฟังดีๆเด้อขอบคุณที่แม่ทุกคนทุกคนครับให้มีความสุขกันทุกคนทุกคนเด้อ เอาวันนี้สิพาพี่น้องไปแห่นาคมวนๆเดี๋ยวต่อเด้อพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นเอา
บัดนี้ระเบียบวาทะศิลป์นำพา